หาแลมด้าครับ แลมด้าเท่ากับ V ส่วน F ความเร็วเท่าไหร่ ความเร็ว สามคูณสิบกำลังแปดความถี่ ร้อยเมกะเมกะนี่สิบกำลังอะไร หก เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้แลมด้ามาเท่าไหร่ครับ สามนั่นหมายความว่าเสาอากาศยาว หนึ่งจุดห้า เมตรตอบ เข้าใจยัง ก็คือหาแลมด้าก่อนแล้วบอกว่าเสาอากาศยาวเป็นครึ่งหนึ่งของแลมด้า ต่อไปข้อเจ็ดให้เรียงลำดับ จากความถี่น้อยไปความถี่มากเมื่อกี้นี้เพิ่งเรียงให้เองใช่ไหมอ้าวตอบเร็วข้ออะไร เรียงความถี่น้อยไปความถี่มาก ข้ออะไรครับ อ้าวนักเรียนมาช่วยเรียงกันใหม่เลย เมื่อกี้ที่เราเรียนไปอันแรกสุดเลยคือคลื่นอะไรที่ วิทยุลองมา คลื่นโทรทัศน์ลองมา อันนี้เรียงจากน้อยไปหามากนะอันต่อมาเร็ว ไมโครเวฟต่อมา ไมโครเวฟเสร็จแล้วอะไรที่เมื่อกี้เรียน ไมโครเวฟเสร็จ อินฟราเรดอินฟราเรดแล้ว แสง แสงแล้ว ยู วี ยู วี คือ อัลตราไวโอเลตอัลตราไวโอเลตแล้ว เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์แล้วแกมมาจำได้ไหมฮะก็คือตามหัวข้อเลยเรียงตามหัวข้อเลย นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ ข้อสี่ เนี่ยข้อสอบเวลาออกออกแบบเนี้ยออกบรรยายเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเรียงให้ถูก เอาอีกทีหนึ่งช้าๆพร้อมกันพร้อมกัน หนึ่งวิทยุสอง โทรทัศน์สาม ไมโครเวฟ อินฟราเรด แสง ยู วี เอ็กซเรย์ แกมมาโอเค เอาละครับต่อไปนักเรียนดูข้อแปด ข้อแปดข้อแปด ข้อแปดนะ อันนี้ทิศเหนือ อันนี้ทิศใต้อันนี้ตะวันตกอันนี้ตะวันออก อันนี้แนวดิ่ง อันนี้แนวดิ่งนะแนวดิ่ง นึกออกไหมอันนี้คือพื้นโลกนะนี่รูปนี้คือพื้นโลกไปทางนี้คือทิศเหนือนี่ใต้นี่เหนือนี่ตะวันออก เขาบอกว่า เขาบอกว่า บริเวณที่มีคลื่นวิทยุผ่านสนามแม่เหล็กไปทางทิศตะวันออกไปทางไหนสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กตะวันออกทางนี้ แล้วก็ สนามไฟฟ้าพุ่งขึ้นสู่อวกาศ สนามไฟฟ้าพุ่งขึ้นสู่อวกาศ ถามว่าสถานีส่งจะอยู่ทิศไหน นักเรียนหาทิศคลื่นไฟฟ้าก่อน ชูมือขวาขึ้น เร็วชูมือขวาขึ้นเร็ว ชี้ไปไหนก่อน E B เพราะฉะนั้นคลื่นไฟฟ้าวิ่งไปทิศไหน
ชัดเจน
ความเร็วคลื่นวิ่งไปที่ไหน คลื่นวิ่งไปทางทิศเหนือ แสดงว่าสถานีต้องอยู่ทางไหน
ได้
สถานีส่ง ใต้ แล้วที่รับอ่ะ ที่รับต้องอยู่ทางนี้
เฮ้ยงงว่ะเอาใหม่
ก็คลื่นมันวิ่งมาทางนี้ไงแสดงว่าตัวส่งอยู่ด้านนี้ตัวรับอยู่ด้านนี้
เอามือใหม่
อ้าวมือขวายกมือขึ้น E B อันนี้คือพุ่งออกจากกระดาน B E cross B ได้ทิศอะไร ทิศความเร็ว เข้าใจยัง เนี่ยออกข้อสอบบ่อยมากเลยนะทิศทิศแม่เหล็กไฟฟ้า โอเคนะ อ้าวต่อไปข้อเก้า ข้อเก้า เขาบอกว่าดาวเทียมไทยคมโคจรด้วยอัตราเร็วเชิงมุมโลก อยู่สูงจากผิวโลก สามหมื่นหกพัน กิโล สัญญาณโทรทัศน์จากดาวเทียมส่งมายังผิวโลกใช้เวลาเดินทางกี่มิลลิวินาที นักเรียนก็ใช้สูตรเลย V เท่ากับ S ส่วน T
อย่างนี้เลยเหรอ
โจทย์ต้องการหา T ก็คือ S ส่วนอะไร V S เท่าไหร่ระยะทาง สามหมื่นหกพัน แล้วก็คูณอะไร อ่าหารด้วยความเร็ว สามคูณสิบกำลังแปด ก็จะได้คำตอบคือ
โอ้โห
เท่าไหร่ครับคูณสิบกำลังลบสามอ่ะ คูณสิบกำลังลบสามได้อะไร
ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่งจุดสอง
คูณสิบกำลังลบสาม ทำให้เป็นคูณสิบกำลังลบสามเพราะโจทย์ต้องการคำตอบเป็นมิลลิวินาที
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ทำให้เป็นมิลลิวินาที หนึ่
ร้อยยี่สิบ
งร้อยยี่สิบ ทำให้เป็นมิลลิวินาทีเข้าใจเปล่า เพราะโจทย์ต้องการคำตอบเป็นมิลลิวินาทีนะไม่ใช่วินาที โอเคนะ อ่ะต่อไป ต่อไปนักเรียนมาดูนี้ ข้อสิบ ข้อสิบเป็นสลิดเดี่ยว เรื่องคลื่นเรื่องคลื่น นักเรียนจำเรื่องคลื่นได้ไหม อ่ะผมทวนสลิดคู่ให้ก่อน อ้าวดู ถ้าเป็นสลิดคู่ การแทรกสอดของแสงมันจะทำไมกันเนี่ย เท่าๆกันจำได้ไหม นะ กึ่งกลางก็คือ เอส หนึ่ง พี กับ เอส สอง พี เท่ากับศูนย์แลมด้า ฐานไม่ทาน ทำไมเป็นศูนย์แลมด้าเพราะระยะมันทำไมกัน เท่ากัน ตรงนี้คือ antinode ที่ศูนย์ใช่ป่ะ อันนี้สลิดคู่ก่อนนะทุกคนดูก่อนเร็ว ถ้าตรงนี้ก็คืออะไรกี่แลมด้า หนึ่งแลมด้าระยะ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี นะตรงนี้นะหนึ่งแลมด้า อันนี้ก็ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับหนึ่งแลมด้าจำได้ป่ะครับ ถ้าเป็น antinode ต่อไปก็เท่าไหร่ สองแลมด้าลืมไปยังนี่เรียนเรียนมาได้ยัง คลื่นแสงคลื่นแสงอันนี้สลิดอะไร คู่แต่ถ้าเป็นสลิดเดี่ยว รูปมันสม่ำเสมอแบบนี้ไหม ไม่ตรงกลางทำไม ตรงกลางมันจะใหญ่ แล้วค่อยๆทำไม เล็กลง อ่า สังเกต ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะตรงนี้นะ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับอะไร
N บวกหนึ่งส่วนสอง
เท่ากับศูนย์แลมด้า ถูกเปล่า เพราะตรงกลางมันต้องเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าตรงนี้
N แลมด้า
เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี จะเท่ากับอะไรครับ
N แลมด้า
หนึ่งแลมด้า เพราะตรงนี้คือ node ที่อะไร หนึ่ง ถ้า node ที่สอง ก็จะเป็น เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับอะไร สองแลมด้า พูดง่ายๆก็คือตำแหน่งของจุดมืด จะเป็น เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับหนึ่งแลมด้าสองแลมด้าสามแลมด้าสี่แลมด้าไปเรื่อยๆแต่ข้อนี้ถามจุดไหน ข้อนี้ถามจุดสว่างหรือจุดมืด
สว่าง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง
เอาเร็ว จุดที่เป็นจุดดี จุดดีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนักเรียน นี่ตรงนี้ จุดดีจุดดี ใช่ไหม นั่นหมายความว่า เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับกี่แลมด้าครับ นักเรียนดูสิจุด D อ่ะ ตัวนี้มันหนึ่งแลมด้าตรงนี้มันสองแลมด้าตรงนี้ต้องเป็นหนึ่ง หนึ่งครึ่ง งงไม่งง อ่ะลงมือทำเท่าไหร่ครับ
สี่จุดห้า
แลมด้าเท่าไหร่
สาม
อ่าเพราะฉะนั้นก็เป็น หนึ่งจุดห้า คูณสามตอบ
สี่จุดห้า
เข้าใจหรือเปล่า เคลียร์ ชัดเจน โอเคไหมอ่า อ่ะต่อไปข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดเป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยตอบ
ข้อสาม เฮ้ยมันอันเดียวกันเนี่ย เลเซอร์กับแม่เหล็ก
ข้อสิบเอ็ดตอบครับ เพราะ
เป็นคลื่น
ทั้งสามตัวเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟ
ฟ้า
ฟ้าความเร็ว เท่ากันหมดเลย คลื่นวิทยุคลื่นไมโครเวฟรังสีและแสงเลเซอร์ความเร็วเท่ากับสามคูณสิบกำลังแปดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเดินทางก็ทำไม เท่ากันนะความเร็วเท่ากันเวลาที่ใช้ก็เท่ากัน โอเคนะสิบเอ็ดตอบสามนะครับสิบสอง อ้าวข้อสิบสองครับเป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเช่นเดียวกัน
รูท h กำลังสองบวกสอง h r
อ้าวนักเรียนดู นี่คือรัศมีโลก R รัศมีโลก R เสาส่งสูง H ปักบนโลก ส่งระยะห่างส่งสัญญาณได้ระยะทาง S นักเรียนครับ เส้นนี้กับรัศมีทำไมกันตั้งฉากเพราะเป็นเส้นสัมผัส เขาถามว่าไปไกลสุดได้เท่าไหร่ก็คือถามหาอะไรเนี่ย สัญญาณที่ส่งไปไกลสุดได้เท่าไหร่ S นักเรียนก็ใช้ทฤษฎีพิ ทาโกรัสว่าไง
h บวก r ทั้งหมดกำลังสอง
R บวก H เล็กกำลังสองเท่ากับ S เล็กกำลังสองบวก R กำลังสองกระจาย หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เท่ากับ S กำลังสองบวก R กำลังสองเอาอะไรตัด เนื่องจากว่า H กับ R ใครยาวกว่ากัน
R
R ยาวกว่า H มากมากเพราะฉะนั้น H ตัวนี้ถือว่าทำไมมากๆน้อยมากๆประมาณศูนย์
น้อย
สรุปแล้ว S คือ
รูทสองไอ้สอง รูทสอง i
จบ งงไหม ทำไม H ตัวนี้ประมาณศูนย์เพราะอะไร
มันน้อยกว่า R
เพราะ H ตัวนี้เนี่ยมันน้อยกว่า R มากๆ เข้าใจป่ะครับ เรียบร้อย ต่อไปข้อสิบสาม อ่านแล้วตอบครับเชิญ ข้อสิบสามครับเร็ว ข้อใดถูก
ข้อสี่
ข้อที่ถูกคือข้อ สี่ ไมโครเวฟทำให้อาหารสุกเพราะเกิดจากการสั่นสะเทือนจนให้เกิดความร้อน สิบสามตอบสี่นะ
สี่ตอบหนึ่ง
นะ สิบสามข้อหนึ่งเนี่ยผิดเพราะอะไร
เพราะไม่ต้องใช้เวลาเท่ากัน
เวลาเท่ากัน นะ ส่วนข้อสองหูมนุษย์เนี่ยได้ยินความถี่เท่าไหร่
สี่สิบไม่ใช่เท่านี้เหรอ
ความถี่ เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบถึงสองหมื่น ก็นี้ไหมเหรอ แต่มันเป็นคลื่นแม่เหล็ก
ความถี่ยี่สิบถึง สองหมื่น นี่คือความถี่เสียง ไม่ใช่ความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าใจไหมครับที่โจทย์ให้มามันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่เสียงใช่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไหม เสียงใช่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไหมไม่ใช่ นะส่วนข้อสามนิวตรอนเนี่ยแผ่คลื่นไฟฟ้าได้หรือเปล่า
ไม่มีอนุภาค
ไม่ได้เพราะ
ศูนย์ศูนย์ ไม่มีประจุ
นิวตรอนไม่มีประจุ ต้องเป็นโปรตอนกับอิเล็กตรอนถึงจะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อีกทีนะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะต้องเกิดจาก ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ด้วยความ เร่งหรือความหน่วงหรือความเร็วไม่ คงที่เข้าใจเปล่า ความเร่งความหน่วงก็คือความเร็วไม่คงที่นั่นเอง ถึงจะเกิดขึ้นไฟฟ้านะฮะการเกิดนี้จำให้ดีๆข้อสิบสี่ข้อไหนครับ ข้อสิบสี่ง่ายมากตอบข้อ หนึ่งสังเกตไหมลักษณะโจทย์แบบข้อสิบสี่เจอบ่อยไหม บ่อยหาทิศทำไง E cross B สิบสี่ต่อข้อหนึ่ง ข้อสิบห้าอ่านโจทย์ครับ เขาบอกว่าแผ่นฟิล์มกรองแสงกรองแสงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าต้องการกรองให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องใช้แผ่นกรองกี่แผ่น อ้าวดู แสงเข้ามาหนึ่งร้อยออกเหลือเท่าไหร่ครับ กรองได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกแปดสิบ อ้าวสนบอกมาสิทำยังไงทำไมถึงแปดสิบ จากนี่มานี่เอาอะไรคูณ ศูนย์จุดแปด เข้าใจป่ะครับ เพราะว่ามันมันมันกันไป ศูนย์จุดสอง หลุดออกมา ศูนย์จุด แปด ถ้าเข้าแปดสิบออกเท่าไหร่ ก็เอาจุดแปดเข้าไปคูณเอาจุดแปดเข้าไปคูณอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเข้าแปดสิบออก ออก หกสิบสี่ เข้าหกสิบสี่ออก เอาจุดแปดเข้าไปคูณอีกทีหนึ่ง ห้าสิบเอ็ด เข้าห้าสิบเอ็ดออก เข้าห้าสิบเอ็ดออก สี่สิบ นั่นหมายความว่าเข้าร้อยออกสี่สิบ กรองไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว กรองไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วหกสิบต้องใช้กี่แผ่น กี่แผ่นครับสี่แผ่นอย่าไปตอบสามแผ่นนะหลายคนบอกอุ้ยแผ่นหนึ่งกรองยี่สิบ สามแผ่นก็หกสิบใช่เปล่า ไม่ได้เพราะว่าเวลามันกรองแล้วมันต้องลดทอนตามไปด้วยเข้าใจป่ะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวต้นเสมอมันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแสงที่ผ่านมาแล้วลดทีละยี่สิบ ยี่สิบ เข้าใจเปล่า เข้าใจวิธีไหม เพราะฉะนั้นเข้าร้อยออกสี่สิบแสดงว่าสี่แผ่นนี้รวมแล้ว กันได้กี่เปอร์เซ็นต์ กันได้กี่เปอร์เซ็นต์ กันได้หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจยังเข้าใจวิธีการคิดไหม ตอบกี่แผ่นเร็ว สี่แผ่น เข้าใจยังครับโอเคเรียบร้อยเป็นว่าจบ